อ่า เดี๋ยว
สวยมาก
อ่าหันหน้าเลย โอเค
ตั้งแต่ถ่ายมายังไม่ได้ดูรูปเลย
เนี่ย ได้ไหมล่ะ
เออได้อยู่
โอเคปางั้นก็ไปดูกันต่อ โอเคนี่ก็ พาชมกันหลังจากเดี๋ยวมาเข้ามาซื้อกาแฟแล้วกันนะอุดหนุนก็ โอเคเอากาแฟสักแก้วนึง ได้แต่เจ้า เออเหรอ เออโอเค อันนี้น้ำนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นต้นไม้ญี่ปุ่นด้วยซ้ำ นะครับต้นไม้ญี่ปุ่น เอกลักษณ์เขา นี่ น้ำน่าจะเย็นธรรมชาตินะเนี่ย ดูฮะ น่าสันเขื่อนพวงนะครับผม สันเขื่อนพวงแล้วก็ เนี่ยต้นไม้น่าจะเย็นธรรมชาติเลยนะครับผม จุดท่องเที่ยวนะจุดนี้นะเป็นร้านญี่ปุ่นนะชื่ออะไรผมจำไม่ได้แล้วฮะ นี่ครับผม มหากรุง Channel วันนี้พามาชมนะครับร้านญี่ปุ่น ไม่รู้อ่านกัตสึกัตกัตอะไรสักอย่างเลยนะฮะ แต่ว่า เป็นญี่ปุ่นนะครับ อ่ามาเจอสาวญี่ปุ่นที่ไหนเนี่ย แต่ดูแล้ว นะครับ เนี่ยฮะ โอเค เดี๋ยวเรามา เนี่ยมันยังมีจุดตรงนั้นขึ้นได้ไหมล่ะ จะได้ขึ้น ขึ้นไปเมื่อไหร่จุดนั้นแต่มันจุดสันเขื่อนนะ ฮะ อันนั้นฟรีอันนั้นฟรีอยู่แล้วมีเวลาเที่ยงไหมล่ะสี่โมงไหมล่ะ
ไม่ต้องไปออกหน้าดาแกก็โทรมาเอง
เออ
เพราะว่าเราหลายวันวันนี้ไม่ต้องไปนี่เขาบอก
เออเออเออ จะเข้าไหม
ว่าเย็น
อ่ะไปต่อยังไง มีน้ำกินไหมล่ะ หิวน้ำ
เอาตรงนี้ก็ได้
ฮะ ไม่ใช่ถ่ายรูปไปละ นั่งกินอย่างงี้เย็นเย็นเย็น โอเคเดี๋ยวบันทึกแค่นี้ก่อน อี พี นี้ครับผม
พอแล้วมันมีแค่นี้แหละ